เมื่อใดก็ตามค่ะ ถ้าอายุตัวของท่านเกิน 51 ปี หุ้นที่ท่านเคยถืออยู่ 75% เขาปรับลดให้อัตโนมัติ 5% นะคะเขาปรับลดให้อัตโนมัติ แผนนี้เป็นแผนที่ผันแปร แต่ 3 แผนที่ก่อนหน้านั้นค่ะ ไม่ว่าจะแผนพื้นฐานทั่วไปเชิงรุก 30 แผนพื้นฐานทั่วไปพูดก็อย่างนี้ค่ะข้อแตกต่างของ 4 แผนนี้นี้เขาชื่อแผนสินทรัพย์หมายความว่าแผนสินทรัพย์นั่นก็คือลงทุนเฉพาะสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่งชอบหุ้น ถ้าท่านไม่ชอบหุ้นกบขก็มีให้เลือกค่ะ ท่านลงทุนเฉพาะตราสารหนี้อย่างเดียวไหมคะ ตราสารหนี้ในประเทศอย่างเดียวแบบ 100%เมื่อกี้แผนที่เมื่อกี้กบขจัดให้เขามีตราสารหนี้ไม่ชอบ ชอบหุ้น หุ้นในประเทศแบบ 100% หรือเป็นหุ้นแบบต่างประเทศแบบ 100% คือกระจายความเสี่ยงจัดให้เลยมีหุ้นกี่เปอร์เซ็นต์ แผนสินทรัพย์ concept คือลงทุนเฉพาะสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่งนะไม่ชอบเป็นแผนที่ผันแปรตามอายุก็ไม่ชอบแต่ถ้าเลือกเฉพาะเจาะจงก็ยังไม่ชอบอีกอ่ะทำยังไงดีล่ะเองได้เลยค่ะ นะเมื่อกี้มีท่านหนึ่งเห็นว่าเป็นแผนทองคำด้วยนะก้อยขอเปิดโอกาสให้ นะคะท่านสมาชิกสามารถกำหนดสัดส่วนการลงทุนได้ด้วยตัวเองท่านผสมเองได้เลย ผสมเองคือท่านเลือกเลยค่ะว่าท่านจะเอาหุ้นกี่เปอร์เซ็นต์ท่านต้องเลือกแผนที่ชื่อว่าผสมสัดส่วนการลงทุนด้วยตนเอง นะคะแผนทองคำนี้ก็ขอบอกว่าท่านเลือกได้แค่สัดส่วนไม่เกิน 25% ค่ะสมาชิกสามารถผสมสัดส่วนการลงทุนได้ด้วยตัวเอง ท่านผสมได้เลยค่ะ ท่านจะลงทุนอะไร นะคะในเรื่องของการเลือกแผนการลงทุนน้องใหม่ แผนนี้ชื่อว่าแผนเกษียณสบายใจเลือกแผนนี้ได้นั่นก็คือต้องเกษียณอายุราชการปี 69 เท่านั้นค่ะคอนเซ็ปต์ของแผนนี้หรือการลงทุนของแผนนี้เขาบอกว่าเขาจะรักษาเงินต้นในระยะสั้นเท่านั้น ไม่สนใจผลตอบแทน ไอ้ท่านที่เกษียณปี 69 สามารถเลือกได้ภายในถึงวันที่ 21 พฤศจิกายนปีนี้นะคะ ในเรื่องของแผนอย่าลืมนะคะนี่ก็เก็บเทียบให้ดู นะคะคนหนึ่งอยู่แผนพื้นฐานทั่วไปอีกคนหนึ่งอยู่แผนสมดุลตามอายุเงินที่ได้รับต่างกันค่ะ ถ้าเรายังเหลือระยะเวลาราชการอีกนานๆนะคะก็แนะนำให้เปลี่ยนจากแผนพื้นฐานทั่วไปเป็นแผนสมดุลตามอายุ